สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า คนที่คุณนึกถึงอะเวลาที่เขารู้สึก ชอบ มีใจให้อะไรเงี้ยเขาจะแสดงออกยังไงบ้างนะคะ และคำถามต่อมา แล้วถ้าเขารู้สึกรัก เขาจะแสดงออกยังไง มีแบบรู้สึกชอบสนใจใช่ไหม แล้วก็รัก มันการแสดงออกมันก็จะอาจจะคล้ายกันหรือไม่เหมือนกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกนะคะ กองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กคือฝั่งนี้ กองที่1แบบนี้นะคะ 1 2 3 แบบนี้ 1 2 3 นะคะ สายตาสะดุดไพ่ใบไหนมากที่สุดให้เลือกไพ่ใบนั้นนะคะ ให้เลือกฟังกองนั้นก่อนเนาะ โอเค ตึ้ง อันนี้กองที่1 2อยู่ตรงกลาง 3 คือเป็นรูปนางฟ้านี่นะคะ อันนี้กองที่1โอเค ได้ไหม ใครไม่ทันกดหยุดแล้วไป อันนี้นะ ไปฟังนะคะ เอ้ย ไปฟัง ไปเลือกใหม่นะคะ โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1 กองที่1 ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยนะคะ คนที่เลือกคลิปนั่งหนีจะเห็นหน้าเห็นไหมเห็น กองที่1นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ เมษ ธนู มีน กรกฎ พิจิกนะคะ ไม่มีพิจิกว่ะ โทษที ไม่มีพิจิกนะคะ เมษ กรกฎ ธนู มีน กุมนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขานะคะ คำใบ้ที่1 มีคนที่ไม่ชอบเรื่องดราม่าเลย ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ toxic ดูข่าวที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัว toxic ก็ไม่อยากฟัง ไม่อยากฟังข่าวที่มันเป็นแง่ลบอะไรเงี้ย ไม่ชอบเลย มีคำใบ้ต่อมามีคนที่เหมือนกับคิดอะไรก็ไม่ได้พูด ปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็ไม่ชอบวางแผน ไม่ชอบเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเลือกได้ให้คนอื่นเลือกก่อน ให้คนอื่นเป็นคนตัดสินใจให้อะไรเงี้ยนะคะ คำใบ้ต่อมามีคนที่มีสัตว์เลี้ยง หรือมีคนที่อยากเลี้ยงสัตว์ หรือมีคนที่เอ็นดูสัตว์มากๆ ชอบน้องสัตว์น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ย ชอบมากนะคะ คำใบ้ต่อมามีคนที่กำลังจะย้ายงานย้ายที่อยู่เลื่อนตำแหน่ง คำใบ้ต่อมามีคนที่รู้สึกน้อยใจ ทำไมเขาไม่สนใจเราเลย <laughs> ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าถ้าคนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะเขา รู้สึกสนใจหรือว่ารู้สึกชอบ มีใจให้อะไรเงี้ย เขาจะแสดงออกยังไงนะคะ ถ้าเขารู้สึกสนใจหรือว่ารู้สึกชอบ เขาจะแสดงออกยังไงใช่ไหม ตามหน้าไพ่เลย เขาจะพูดถึง คอมเมนต์หรือว่าชม เกี่ยวกับ 1. หน้าที่การงาน ผลงาน หรือสิ่งที่ ตัวคุณอะ เขาเรียกอะไรวะ ทำแล้วมันสำเร็จ เป็นผลลัพธ์ เป็นผลงานออกมา เขาจะพูดถึงและชื่นชมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าเขาชอบและเขาสนใจนะ อย่างที่สอง ตัวเขาจะชื่นชมลักษณะภายนอก หรือผิว ของคุณ ถ้าเขาชอบเขาจะพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาเลย อันที่สาม ถ้าเขาชอบหรือมีใจให้หรือสนใจคุณ เขาจะพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ แต่จะเกี่ยวข้องกับตัวคุณเท่านั้น และจะไม่มีการกล่าวถึงพูดถึงถามถึง อดีตแฟน อดีตคนคุย อดีตคนรักของคุณ ลองสังเกตดูนะ คือถ้าเกิดว่าคุณเคยมีคนคุย เคยมีแฟนเก่ามาก่อนนู่นนี่นั่นน่ะ ลองสังเกตดูว่าตัวคนเหล่านั้นเขาอาจจะพูดถึงแบบถามถึงคุณเคยคบใครมากับแฟนเก่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่คนคนนี้ที่คุณมานึกถึงถามถึงในวันนี้ ถ้าเขามีใจเปิดใจหรือว่าสนใจคุณอ่ะ เขาจะไม่พูดถึงและไม่ถามถึงอดีตของคุณเลย no zero แบบไม่ถามเลย ยกเว้นคุณจะพูดขึ้นมาเองอะไรเงี้ย เขาถึงจะแบบเอาเหรอแต่ไม่อยากพูดถึง เขาจะไม่พูดถึงเลยนะคะ อันนี้คือถ้าเขาเปิดใจให้ ถ้าเขารู้สึกชอบคุณสนใจคุณ เขาจะแสดงออกประมาณนี้นะคะ เขาจะทำสิ่งเหล่านี้ อีกข้อนึงอันนี้สำคัญมาก ถ้าเขาเปิดใจให้สนใจคุณนู่นนี่ เขาจะ บอกว่าให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่ต้องโกหกกัน ไม่ต้องมาแบบปั้นแต่ง ไม่ต้องแบบ เฟกใส่กัน ไม่ต้องมาพยายามเป็นคนอื่น หรือพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น โน ไม่ต้อง เป็นคนที่ดีขึ้นมันก็ดี แต่ว่าเขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง เราจะได้ไม่เหนื่อยในการปรับ ตัวต่อกัน เราปรับตัวต่อกันได้ แต่ไม่ใช่ปรับจนอยู่ไม่เป็นตัวของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เขาไม่ต้องการให้ตัว คนที่เขาเปิดใจให้อะ รู้สึกเหนื่อยกับการมีเขาในชีวิต ดังนั้นอะ เป็นตัวของตัวเอง นิสัยเป็นยังไง ขอให้เป็นอย่างนั้น อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เขาจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเขา จะบอกให้รู้ถึงสิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าเขามีใจเปิดใจให้แล้วก็ชอบนะคะ ทีนี้คำถามที่สอง แล้วถ้าเขารักล่ะ เขาจะทำยังไง ถ้าเขารัก คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขารัก ทำไมไพ่กลับหัวหมดเลยคืออะไรวะ โอเค อ่ะเข้าใจแหละถ้าเขารักนะคะ ถ้าเขารักแล้วอ่ะรู้ไว้เลยนะว่าเรื่องการนอกใจหรือแอบคุยกับคนอื่นน่ะมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเด็ดขาด จากกับคนคนนี้นะ เขาจะแบบการนอกใจการปิดบังมีความลับ hidden agenda อะไรเงี้ยมันจะไม่มีแบบ 100% เขาจะพูดเลยว่า เขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้วเขาก็จะไม่เป็นแบบนั้นด้วยรู้จักกันตั้งแต่วันแรกจนถึงแบบ คบหาหรือจนเปิดใจรักอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ทำแบบนั้นเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการทำลายความสัมพันธ์ดังนั้นถ้าเขารักใครเขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเป็นกฎเหล็กเลย ถ้าเขารักใคร <laughs> ตามไพ่นะ เขาจะไม่ได้เป็นคนที่บอกรักตลอดเวลาหรือพูดว่ารักหรือชอบตลอดเวลาไม่ใช่คนแบบนั้น แต่เขาจะทำมันผ่านการกระทำมากกว่า เช่นแบบ ถ้าห่วงใย แล้วอยากรู้ว่าอยากให้คุณได้กินข้าวได้กินอาหารดีๆเขาจะไม่แบบ คุณกินข้าวหรือยังเขาจะไม่ถามแต่เขาจะซื้อข้าวมาให้เลย ซื้อของกินมาให้เลยหรือเขาจะบอกคุณเลยว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวกันเนี่ยค่ะมันจะออกมาเป็นในรูปแบบนี้นี่คือเขารัก แล้วก็ต่อมา ถ้าเขารัก เขาจะ ไม่เข้าใจ ถ้าเขารักเขาจะเหมือนกับ ให้เวลากับคุณอย่างเต็มที่ และพาตัวเอง มาอยู่กับคุณหรือขอให้คุณไปใช้เวลาอยู่กับเขา มันจะไม่มีการแบบคุยกันทั้งวันผ่านแชทผ่านมือถือแต่ไม่ได้เจอกันโน เขาจะเอาตัวคุณไปอยู่กับเขาหรือเขาไปอยู่กับคุณ นะคะไม่จำเป็นที่ต้องอยู่บ้านเดียวกันนู่นนี่แต่ขอให้ได้เจอตัวแบบสัมผัสกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเขารัก สิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยคือเขาจะไม่ชอบคุยข้อความแบบ เขาจะอยากโทรศัพท์หาหรืออยากให้มาเจอกันแล้วค่อยคุยกันอันนี้คือชัดเจนมากและเขาจะทำให้รู้เลยว่า เขาจริงจังนะ โดยที่ มันจะไม่มีการแบบ ถามอะไรแล้วไม่ได้คำตอบ หรือคุยเล่นๆหัวๆไปวันๆดูไม่จริงจังมันความรู้สึกเหล่านั้นนะคะคุณจะไม่รู้สึกเลย คุณจะรู้สึกเลยว่าเขาจริงจัง เขาอยากมีอนาคตร่วมกันกับเรา เนี่ยถ้าคนคนนี้รักเขาจะทำประมาณนี้เค้กหวังว่าเค้กจะพูดไม่งงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เขาจะไม่นอกใจแล้วไม่แอบคุยกับคนอื่นเลยแบบเลย เขาเป็นคนที่ถ้ารักแล้วก็คือจริงจังคอมมิตไม่ทิ้งไม่หายไปไม่ละเลยมันจะเป็นการกระทำเลยค่ะใช่ประมาณนี้ ชัดเจน นี่คือ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1เค้กขอดู ให้ไพ่แนะนำหน่อยว่าตัวคุณ ควรที่จะรู้หรือว่าทำอะไรปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ย เป็น <laughs> แค่ขอคำแนะนำ ไพ่บอกว่า date night โอเคคุณกับคนคนนี้จริงๆมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสได้รักกันมีโอกาสได้สานสัมพันธ์แล้วก็มีโอกาสได้ไปแบบ ไปเดทใช้เวลาร่วมกันอย่างที่บอกแสดงว่าเขาก็เปิดใจให้คุณพอสมควรนะและมีลุ้นมากๆว่าเร็วๆนี้ถ้าเขายังไม่รักเดี๋ยวเขาจะรักนะคะจะตกหลุมรักคุณอะไรเงี้ยแล้วก็ บางคนถ้ารักแล้ว ก็จะยิ่งรักมากขึ้นไปอีกอยากเจอคิดถึงมันเป็นความรู้สึกนี้จากไพ่นะคิดถึงอยากเจอเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันอะไรเงี้ย อุ้ย มันเขี้ยว โอเคขออนุญาตไปต่อกันเพื่อเลือกกองที่2กองที่2ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะของตัวคุณหรือเขาหน่อยเนาะ คนที่เลือกกองนี้ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ กรกฎมีน พฤษภตุลนะคะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ของตัวคุณหรือเขาคำใบ้ที่1มีคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว อาจจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งสถานะทางการงานตำแหน่งนู่นนี่อะไรเงี้ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วหรือ เป็นคนที่เพิ่งเรียนจบแล้วแล้วก็กำลังจะได้งานทำกำลังหางานทำมีความสำเร็จมี achievement ใน career path ในชีวิตของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะคำใบ้ต่อมามีคนที่แบบทะเลาะเก่งมากเวลาทะเลาะเวลาแบบไม่พอใจอะไรเนี่ยชอบเอาชนะ พูดอยู่นั่นแหละนู่นนี่นั่นนู่นใครพูดอะไรก็ไม่ฟังคือตัวเองต้องชนะตัวเองต้องถูกอะไรเงี้ยชอบทะเลาะ จะบอกว่าชอบทะเลาะก็ไม่ได้มันคงไม่มีใครชอบทะเลาะกับใครหรอกในชีวิตอะเนาะแต่ว่า ในเมื่อทะเลาะเราก็แบบเอาให้สุดอยากชนะอยากเป็นคนที่ชนะอะไรเงี้ยยอมแพ้ไม่ได้ มีคนที่ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่นะคะใช้เงินเยอะใช้เงินหมดไปกับ ของกิน วัตถุนอกกายหรือเงินส่วนใหญ่หมดไปกับ ที่อยู่อาศัย อะไรอย่างเงี้ยแบบค่าเช่าคอนโดแพงอะไรอย่างเงี้ยสมมติ ค่าผ่อนคอนโดค่าผ่อนรถอะไรเงี้ยแพงอะไรเงี้ย ต่อมามีคนที่ เคยไม่เชื่อในเรื่องของดวงเคยไม่ชอบไม่เชื่อในเรื่องของการขอพรการดูดวงไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเชื่อมากเชื่อจริงๆเชื่อสุดๆเชื่อด้วยว่าถ้าเราขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดาจาก พระเราจะได้รับพรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ ถ้าคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเขามีใจสนใจเปิดใจให้เขาจะแสดงออกยังไง คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเปิดใจให้ชอบหรือว่าแบบ อย่างแรก คุณจะรู้จะเห็นได้ด้วยตา รับรู้ด้วยแบบไม่ต้องเดานะ ไม่ใช่การไปดูหมออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ มันจะเห็นมีหลักฐาน มีการเห็น มีการมองเห็นอะไรเงี้ยว่า เขา เลิกลาเลิกคุยกับคนอื่นๆทุกคนและมีแค่คุณคนเดียว ไม่งงใช่ปะ แบบ คุณเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาตัดทุกคนออกเพื่อคุณอะประมาณเนี้ย แบบ ทำให้รู้เลยว่าคุณคือหนึ่งเดียวคนเดียวนะที่เขาสนใจใส่ใจคุยด้วยอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะนี่คือเขาเปิดใจให้แล้วก็รู้สึกชอบมีใจให้นะคะ ต่อมา ข้อที่2เขาจะเหมือน ถ้าเขารู้ว่าคุณ ไม่มีเวลาหรือว่าเหนื่อย จากงานจากการเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบ หาเวลาแล้วก็เหมือน เอาของกินมาให้สั่งของกินมาให้หรือพอรู้ว่าคุณไม่มีเวลาไปทำอะไรบางอย่างอะที่มันควรจะต้องทำเช่นแบบไม่มีเวลาไปกินข้าวเที่ยงอะไรเงี้ย เขาจะทำบางอย่าง ที่แบบให้คุณรู้ว่าเขา แคร์นะอยากให้คุณได้กินได้ดื่มสิ่งนั้นเช่นเขาสั่งกาแฟมาให้ซื้อกาแฟมาให้อะไรเงี้ย ในวันที่คุณยุ่งมากแล้วก็ไม่มีเวลาออกไปกินข้าวไปซื้อกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ มันจะแบบ เขาจะ put an effort แบบที่มันเห็นได้ว่าเฮ้ย เรื่องเล็กน้อยๆเนี้ย เขาไม่ทำก็ได้แต่เขาทำให้เรา เนี่ยนี่คือลักษณะที่ว่าเขาเปิดใจให้แล้วเขามีใจแล้วก็เขาแบบ อยากทำเพื่อคุณจริงๆเพราะว่าเขาสนใจและใส่ใจและมีใจให้อะไรเงี้ย ต่อมา เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ ด้วยจุดๆๆๆคนคนนี้ถ้าสนใจเปิดใจให้แล้วอ่ะ จะทำแบบนี้คือจะทำในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงว่าอ้าว เฮ้ยเขาทำให้เหรอวะเฮ้ยเอามาอย่างนี้ได้เหรออะไรประมาณนั้นเขาจะทำบางอย่างให้เช่นแบบ อยู่ดีๆก็ show up มารับที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือ เย็นวันศุกร์ไม่ได้นัดกันมาก่อนเลยนู่นนี่นั่นแต่เขาก็แบบ โทรมาส่งข้อความมาเฮ้ยเย็นนี้ว่างไหมไปกินข้าวกันพอดีจองร้านอาหารไว้อย่างเงี้ยเขาจะเซอร์ไพรส์ทำให้คุณรู้สึกแปลกใจในทางที่ดีมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนั่นแหละนี่คือเขาเปิดใจให้หรือมีใจชอบคุณ การกระทำต่อมา อันนี้จะชัดอีกเหมือนกันเขาจะบอกให้คุณรู้หรือว่าทำให้คุณรู้เลยว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองนะเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นจะต้องโกหกหรือว่าเป็นคนอื่นที่คุณไม่ได้เป็นอ่ะ เขาจะบอกเลยว่าคุณเป็นตัวของตัวเองนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไม่ชอบแต่งหน้าก็ไม่ต้องแต่งอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าคุณอยากแต่งหน้าเพื่อให้ตัวเองสวยขึ้นมั่นใจขึ้นนู่นนี่เอาเลยเต็มที่อย่างเงี้ยแต่คือถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ตัวคุณเขาจะไม่บังคับให้คุณทำเขาจะไม่บังคับให้คุณเป็น นี่คือทั้งหมดที่เขาจะแสดงออกเวลาเขามีใจเขาเปิดใจให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้แล้วถ้าเขา รักแล้วเขาจะแสดงออกยังไง เมื่อกี้คือเปิดใจแล้วก็ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือถ้ารักล่ะแล้วถ้ารักอ่ะแบบรักเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้าคนคนนี้รัก ถ้าเขารักนะ เขาจะพูดเลยว่าเราเป็นแฟนกันไหม ขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน ขอย้ายมาอยู่ด้วยกัน เขาจะชัดเจนเลยนะคะ แบบ เราไม่ต้องการให้เธอโสดอีกแล้ว เราคิดมาดีแล้วว่าเรารักเธอ เรารู้สึกว่าเรารักเธอ เป็นแฟนกันเถอะ เราคบกันเถอะ เราจริงจังกันเถอะ ประมาณเนี้ยค่ะ ชัดเลย แล้วก็ต่อมา เขาจะพูดเป็นคำสัญญา และการกระทำมันก็จะเป็นไปในทางเดียวกันด้วย คือ เขาจะไม่มีวันหักหลังคุณนะ อะไรที่จะทำให้คุณเจ็บ เขาจะไม่ทำ และเขาอยากให้รู้เลยว่า การงานและเงินทุกบาทที่เขาเก็บมา หรือเขาทำงานสร้างอาชีพ หรือเขายุ่งเกี่ยวกับงาน เพื่อให้ตำแหน่งมันสูงขึ้นนู่นนี่ เพื่อให้มีเงินเดือนที่เยอะขึ้น มันเพื่ออนาคตของเราสองคนนะ คือถ้าเขารักแล้วอ่ะ เขาจะเก็บเงินเพื่อคุณเพื่อเรา และเขาก็จะเหมือนกับบอกแผนอนาคตเลยว่าแผนอนาคตคือแบบนี้แบบนี้ คุณอยู่ตรงไหนในแผนอนาคตของเขาบ้าง มันจะเป็นทั้งการพูดและการกระทำไปในทางเดียวกันเลยค่ะ แล้วอีกอย่างนึง เขาจะขี้หึงมากขึ้น <laughs> ถ้าเขารักเขาจะหวงมาก แล้วก็จะหึง จะอยากแบบมีสถานะบนโซเชียลมีเดีย จะอยากแบบว่า วันนี้คุณไปไหนทำอะไรกับใครอะวันนี้เขาไม่ว่างมาเจอคุณ แต่ว่าวันนี้คุณจะไปกินข้าวกับใคร คุณอยู่ไหน ประมาณนี้ เขาจะถาม มันไม่ใช่ว่าเขาจับผิด แต่ว่าเขาจะถาม เป็นห่วง หวง แล้วก็หึง มันจะออกมาเป็นทางคำพูด ทางข้อความ สีหน้า น้ำเสียง นะคะ ก็ลองลุ้นดู ถ้าคนคนนี้รักจะเป็นแบบนี้นะคะ คือคุณจะได้รู้แผนอนาคต คุณจะได้รู้จุดยืนของตัวเองเลยว่าคุณอยู่ในชีวิตเขาในฐานะอะไร สำคัญแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะหึง หึงจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มันต้องขนาดนี้ได้เหรอ อันนี้เพื่อนไง อันนี้เพื่อนฉันไง อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาจะแบบเพื่อนแล้วไง เพื่อนต่างเพศนี่ ถ้าไปกินข้าวกับสองคนก็เหมือนเดทป่ะ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบ คุณจะแบบปวดหัว อะไรประมาณเนี้ยเลยนะคะ โอเค ขออนุญาตไป อุ๊ย ยัง เดี๋ยว ขอไพ่ Oracle หน่อย อาจจะเป็นคำแนะนำหรือคำทำนายอะไรเงี้ย ของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ Confession ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับรู้รับฟังรับทราบ จะมีคนมาบอกมาสารภาพความรู้สึก หรือบอกข่าวดี หรือขอเป็นแฟน หรือแบบ มาบอกว่ารู้สึกยังไง ชอบคุณแค่ไหน วางแผนอนาคตไว้ยังไง เดี๋ยวจะได้รู้ ยิ้มไม่หุบเลยเนี่ย <laughs> โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3นะคะ กองที่3 ขอดูคำใบ้แล้วก็ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของตัวคุณหรือเขาหน่อย มีนกรกฎพิจิกนะคะมิถุน กัน มีนกรกฎพิจิกมิถุนกันเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ กุมด้วยก็ได้นะคะนะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาคำใบ้ที่หนึ่งเลยคุณกับเขา มีใจให้การพูดคุยกันสานสัมพันธ์กันบางคนเป็นแฟนกันแล้วนะคะ คำใบ้ที่สองคำใบ้ต่อมามีคนมีแฟนแล้วไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขาแต่เป็นคนมีแฟนแล้วนะคะคุณสองคนอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้นะ คำใบ้ต่อมามีการบอกรักมีการบอกชอบกันไปแล้วด้วย มีคนแสดงออกหรือพูดออกไปแล้วว่าเฮ้ยฉันชอบเธอนะอะไรเงี้ย คำใบ้ต่อมามีคนช่วงเนี้ยขี้เกียจไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากตื่นไปทำงานขี้เกียจเหนื่อยจังเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวนะมันได้ยินเสียงไหมโอเค แค่กลัวไหมไม่ได้ยินเสียง คำใบ้ต่อมามีคนเหมือนกับอยากเก็บเงินให้ได้แต่ว่าเหมือนอะไรอะไรมันก็มีแต่รายจ่ายเราต้องจ่ายออกจ่ายออกจ่ายเป็นก้อนด้วยจ่ายแบบจ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดนี้คือคำใบ้ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงลองเลือกกองอื่นได้นะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงอ่ะถ้าเกิดเขาเปิดใจให้เขามีใจอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกชอบคุณอะไรเงี้ยเขาจะมี คุณจะรู้ได้ยังไงเขามีพฤติกรรมมีคำพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเขาเปิดใจให้มีใจให้คุณนะคะเขาจะแสดงออกแบบนี้ เขาจะหนึ่งเขาจะคอนเน็กกับคุณบนโซเชียลมีเดียจะมีการ follow กันเป็นเพื่อนกันนู่นนี่และจะมีการโพสต์ถึงมีการแบบ ทำให้รู้ว่าโพสต์เนี้ยเขาโพสต์ถึงคุณนะอะไรเงี้ยนี่คือเขามีใจนะคะเขาจะส่องโซเชียลมีเดียด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ สอง ถ้าเขาเปิดใจให้แล้วเขารู้สึกชอบคุณจริงๆเขาจะบอก หรือเล่าหรือทำให้คุณได้รับรู้ถึงอดีตของเขาว่าเขาเจออะไรมาเขาเคยเจ็บมาแบบไหนเขาเคยถูกหักหลังมาแบบไหนหรือเขาเคยแบบทะเลาะกับแฟนเก่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเขาจะอยากให้คุณรู้ถึงแผลในอดีตของเขาเรื่องราวในอดีตของเขาถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่ได้อยากรู้ไม่ต้องเล่าไม่ได้อยากรู้ไม่ได้อยากรู้ว่าไปกินกาแฟกันร้านไหนมาไม่ได้อยากรู้ไปเที่ยวกันที่ไหนมาไม่ต้องเล่าจ้าอะไรเงี้ยแต่ เขาจะอยากเล่าอยากให้รู้ ว่าอดีตเขาเคยทำอะไรเคยเจอที่ไหนโดยเฉพาะเรื่องที่เขาเจ็บปวด เรื่องที่มันเป็นอดีตที่มันแบบลืมยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขายังไม่ลืมนะ แล้วก็ต่อมา เขาจะอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยากสัมผัสตัวอยากจับมืออยากกอดอยากอ้อนเน้นๆไฮไลท์เลยอยากอ้อนให้คุณทำนี่ให้แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกอยากอ้อนให้คุณมาใช้เวลากับเขาอยากอ้อนให้คุณแบบ นวดหลังให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยปวดหลังจังเลยเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะอยากใกล้ชิดอันนี้คือถ้าเขาเปิดใจให้แล้วเขาไม่มีกำแพงใจเขาแบบสนใจ อะไรอย่างเงี้ยมีใจให้คุณนิดนึงประมาณนี้เขาจะแสดงออกแบบนี้ แล้วก็เขาจะแต่งตัวดี มากกว่าปกติ ถ้าเขาสนใจคุณหรือไม่ใช่มากกว่าปกติ ทุกครั้งที่เขามาเจอหรือได้คุยกับคุณอะไรเงี้ยเขาจะแต่งตัวดี สะอาดเนี้ยบ ใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุดตัวเก่งตัวโปรดอะไรเงี้ยค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะถ้าอันนี้ถ้าเขามีใจให้แล้วก็เขาจะชมคุณ 1. ชมว่าสวยชมว่าหล่อ 2. เขาจะชมว่าเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้ดูดีจังเฮ้ยคุณแต่งหน้าแบบนี้น่ารักดีนะเฮ้ยคุณเดรสแบบนี้ไม่เคยเห็นคุณแบบแต่งตัวประมาณนี้เลยวันนี้แต่งแบบนี้น่ารักดีนะอะไรเงี้ยเขาจะบอกเขาจะชมในเชิงลักษณะภายนอกนะคะอันนี้คือถ้าเขาสนใจเปิดใจให้แล้วก็มีใจให้คุณนะคะ อันนี้ไปต่อ แล้วถ้าเขารักคุณล่ะถ้าเขารักแล้วมันจะเป็นยังไงเขาจะแสดงออกยังไงพูดยังไงคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขารัก ถ้าเขารักนะคะอย่างแรกเลยเขาจะชวนคุณไปทำกิจกรรมที่เขาชอบหรือที่คุณชอบ เช่นถ้าเขาเป็นคนชอบเล่นกีฬาเขาจะชวนคุณไปด้วยว่าเขาจะไปเล่นอันนี้ไปด้วยกันไหมคุณไม่เล่นคุณก็นั่งดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณเป็นคนชอบไปทำกิจกรรมอะไรคุณชอบไปว่ายน้ำไปล่องแก่งไปอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย หรือถ้าคุณเป็นคนชอบเดินป่าเขาจะแบบไปเดินป่ากันตั้งแคมป์กันอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเขา จะชวนไปทำกิจกรรมที่เขาชอบหรือไปทำกิจกรรมที่คุณชอบนะคะอันนี้คือถ้าเขารักนะถ้าเขารัก แล้วก็ ต่อมาถ้าเขารัก อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยเขาจะแบบไม่อยากให้คุณแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อเท่าไหร่เพราะว่า เขาก็จะแบบก็มีแฟนแล้วไม่เห็นต้องสวยเซ็กซี่ขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเชิงหึงหวงแหละแต่ก็แบบ เนี่ยไม่อยากให้แฟนแต่งตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้ารักแล้วอะนะ แล้วก็ อ๋อเขาจะอยากเปย์เขาจะซื้อของให้เขาจะอยากแบบอยากได้อะไรเดี๋ยวเราจ่ายให้ไปกินข้าวเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขารักเขาจะทำสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเขารักเขาจะทำในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประจำคุณทำได้แต่เขาจะทำแทนคุณเช่น เขาจะล้างจานให้คุณถ้าปกติคุณเป็นคนล้างถ้วยล้างจานเองที่คอนโดที่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะทำให้ ถ้าเกิดว่าเขา รู้ว่าคุณทำกับข้าวเขาก็จะไปช่วยคุณทำกับข้าวหรือเขาจะทำกับข้าวแทนคุณอะไรเงี้ยเขาจะช่วยให้คุณเหนื่อยน้อยลงในแต่ละวันของคุณอ่ะนี่คือเขารักนะคะ และ ไอ้เรื่องการคุยแบบแชทอะไรเงี้ยมันอาจจะน้อยลงถ้าเขารักแต่ เขาจะใช้เวลาอยู่กับคุณมากขึ้นคุณจะได้เจอเขาตัวเป็นๆมากกว่าเห็นผ่านแชทหรือว่าวิดีโอคอลเข้าใจปะเขาจะมาใช้เวลาอยู่กับคุณแล้วก็เขาจะไม่ค่อยชอบแชท เหมือนช่วงทำความรู้จักแรกๆอะไรเงี้ยเขาจะเอาตัวเองมาอยู่กับคุณซะส่วนใหญ่เลยนะคะตามไพ่อะ แบบพอเป็นแฟนแล้วรักแล้วอะไรเงี้ย เขาไม่อยากให้คุณมีความกังวลใดๆว่าเขาจะไปทำอะไรที่ไหนกับใครแล้วก็เขาเลยเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับคุณเพื่อให้คุณได้รู้ได้เห็นเขาเลยว่าเนี่ยเขาอยู่กับคุณไงเนี่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องแชทแต่มันอาจจะน้อยลงนะ แต่ว่าการกระทำมันจะชัดเจนแล้วก็ได้ใช้เวลาด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งกองนี้เน้นๆถ้าเขารักเขาจะอยากมี โมเมนต์พิเศษมีค่ำคืนแสนพิเศษหรือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ถ้า ไม่ได้รักไม่ได้มีใจอ่ะเขาจะไม่อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย ดังนั้นถ้าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย อันนี้คือไพ่ก็ออกมาบอกว่า สามารถเคลมได้ว่าเขารัก สำหรับกองนี้นะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle ให้อาจจะเป็นคำทำนายหรือคำแนะนำเนาะลองดูสำหรับกองนี้ <laughs> ไพ่บอกว่าให้มีความระมัดระวังนิดนึงเคไม่รู้ว่าระมัดระวังเรื่องอะไร เรื่องแรกเวลาที่ได้ยินคนเมาส์คนพูดอะไรมาเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อย่าไปเชื่อซะทั้งหมดฟังหูไว้หู เรื่องที่สองถ้าคิดจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอย่าลืมป้องกันด้วยนะคะ เรื่องที่สาม ให้คุณเรียนรู้ที่จะให้เขาเป็นฝ่ายปฏิบัติ อย่างที่เค้กบอกคนที่เลือกกองนี้ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวหรือชอบทำอะไรด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคนคนนี้เขาก้าวเข้ามาเพื่อ ทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วนั่นแหละ แต่เขาอยากทำให้อยากทำแทนคุณเพื่อให้คุณสบายใจเหนื่อยน้อยลงสบายกายแล้วก็มีความสุข ไพ่บอกเท่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย